คลิปนี้เป็นคลิปบ้านแห่งหนึ่ง ที่มีคนผูกคอตาย ทุกคน เห็นในกล่องนั้นไหมครับ แล้วยังมีวิญญาณหมาอยู่นะครับ ชื่อว่า รีโอครับ แล้วเขาก็ปลูกบ้านใหม่ด้วยนะครับ เขา มีต้นไม้มะพร้าว มีบ้านที่ติดวอไว้ ถ้าใครเข้าไป โดยไม่รับอนุญาต เขาก็จะโดน กรรมของคนที่เสียไปแล้วครับ อ้าวช่วงนี้คือช่วงคลิปบลัตเทิลนะครับ ผมเชิญคุณติ๊กกับคุณเต๋ามาครับคุณติ๊กกับคุณเต๋าครับ คุณติ๊กกับคุณเต๋าอยู่ไหมครับคุณติ๊กกับคุณเต๋า อ๋อสงสัยยังไม่มาครับ นั่นคือบ้านแห่งไหนเดี๋ยวบอกจะพาไปนะครับ นี่คือรถผมครับ แต่แป๊บนึงครับ นี่ครับบ้านของเขา บ้านของเขาสวยไหมครับบ้านของเขา นี่ครับสวยมากเลยครับ และนี่ก็คือบ้านประตูนี่ครับ นี่ครับ บ้านของเขา สวยไหมครับอ๋อสวยมากเลยครับบันทึกเลยนะ